นะครับ วันนี้เราขึ้นที่สูง
นี่เราเส้นเส้นนะเส้นไม่ไปตัวเองเดี๋ยวเป็นเส้นมาเส้นตายกับพ่อได้
นะครับ วันนี้นะครับมาชมฝีมือการ ตีโค้งนะครับ ขึ้นแผ่นฝ้านะครับ รอบนอก วันนี้นะครับได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ได้หกห้องนะครับ กับอีกริมหนึ่งหกห้องก็ตีไปยี่สิบ ยี่สิบสี่เมตรนะครับ สุดตั้งแต่ห้องที่หนึ่งทางโน้นนะครับ มานะครับมาตรงนี้ นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ อยู่ที่น่าจะยี่สิบ แปดแล้วครับยี่สิบแปดเมตรนะครับ วันนี้ นะครับวันนี้จะจบ น่าจะจบที่สามสิบเมตรนะครับวันนี้ นี่ครับ ช่างผู้ชำนาญงานของเรานะครับ
เอาไม้ไม้เอา
ป๊อกแป๊ก
เอาไม้
นี่ครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บนชั้นที่สองนะครับ ก็สูงพอสมควรนะครับเดี๋ยวตามไปดู นี่นะครับ ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ เจ็ดเมตรนะครับ ตอนนี้ รอบวิว ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ หยุดตกไปแล้วมีแต่มะม่วงครับตอนนี้ ข้างหลังก็จะเป็นวิวประมาณนี้ ช่างเพิ่นบอกว่าจัดไปครับจัดไป อ่านะครับโอเคนะครับ วันนี้ ก็สรุปหน้างานที่ อ่าประมาณนี้นะครับหอพักตรงนี้ตั้งแต่ห้องที่หนึ่งนะครับ มาจนถึงนี่ห้องที่หกนะครับ ห้องที่หกแล้วก็รอบนะครับ ตรงนี้ด้านข้างนะครับ อยู่ประมาณแล้วก็ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเมตรแล้วครับ โอเคครับ